สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องครูเปีย Channel สาระดีมีประโยชน์มานำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเล่าสู่กันฟังนะเจ้า วันนี้ก็ปาพี่น้องอสมหรือว่าเพื่อนๆอสมเนาะแม่ล่านะเจ้าแม่ศิลานะคะ เพื่อที่จะมาบริการนะคะคือกับพี่สมนิดครองสัตว์นะคะ ในหมู่บ้านสิริเจียงใหม่ ก่อนอื่นขอสวัสดีทักทายกันเนาะสวัสดีเจ้าพี่สมนิดนะเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้เอา แม่ล่าเพนสิริมาตัวเนอร์แม่ศิลาตัวเนาะบริการวัดความดันเนาะวันนี้เป็นครั้งที่เท่าใดคะ
ที่สาม
ครั้งที่3เนาะวัดความดันแล้วก็จะชั่งน้ำหนักวัดรอบเอวเห็นหน่อยเนาะ
เจ้า
แล้วจะไปหาหมอวันไหน
วันที่15เจ้า 15
15 เดือนหน้า
มีนา
มีนา
เจ้า
อ่ะเดี๋ยวจะขอแม่ล่าเป็นคน วัดความดัน หรือว่าเขาจะชั่งน้ำหนักก่อน
วัดความดันก่อนดีกว่า
เอาวัดความดันก่อนเนาะค่ะแม่ล่าบริการวัดความดันนะคะ ช่วงนี้ก็ รอผลค่าความดัน นะคะน้องเอาสมุดไปไว้ไหนละ น้องเอาสมุดไปวางไว้ไหนละ ค่ะ ช่วงรอผลค่าความดันเนาะเราจะลงวันที่ไว้ก่อน วันนี้วันที่23 23 1 64ค่าความดันเท่าไหร่คะคุณหมอคะ
124 69 เท้า 84
124 69เท้าการเต้นหัวใจ84โอเค ความดันก็อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่เนาะ ค่าความดันข้างบน124ค่าความดันข้างล่าง69เพ้าหรือว่าชีพจรการเต้นหัวใจ84นะเดี๋ยวจะมาดูน้ำหนักนะคะ ขอชั่งน้ำหนักพอดีต้องกำปี้สมนิดตัวเนาะเพราะ
เดี๋ยว
ก็เป็นผู้ป่วย <laughs> ก็ติดก่อนติดให้เป็นศูนย์เดี๋ยวนะคะ
เนี่ยมันเป็น
โอเคขึ้นเลย เครื่องชั่ง ยืนได้ไหมคะปล่อยมือหน่อย เดี๋ยวนะคะ 81.5 โอเคน้ำหนัก 81.5
เดี๋ยววัดรอบเอวหญิง
เอายืนทำการวัดรอบเอว รอบเอวตรงสะดือเด้อ 81.5 รอบเอวเป็นเซน
97
97เนาะวันนี้ ถือว่าอสมนะคะบรรจังกระดาษเนาะ
เจ้า
ได้มาดูแลมาบริการพี่สมนิดเนาะในเรื่องของการวัดความดันความชั่งน้ำหนักนะคะวัดรอบเอวเป็นได้ม่วนก็เจ้า
เจ้า
<laughs> ดีก็เจ้า
เจ้า
ชอบก็เจ้า
ก็มาบริการให้ดีเจ้า
ชอบเนาะเสาร์หน้าคือมาแหมเนาะมาแหมกี่เสา ค่ะ
เดี๋ยวถ้าวัดคนเดียวได้จ้ะ
อ๋อ
ได้วัดคน
ค่ะ
เจ้า
ตอนนี้กำลังรอเครื่องวัดความดันว่าเป็นยังคืออสมมาบริการก็ได้อย่างเงี้ยเด้อ
เจ้า
เนาะอันนี้จะเก็บไว้คือปีเปิ้นพอดีครูเขาได้ไป
เจ้า
อสมเคาะประตูนะคะเพิ่มเติมองค์ความรู้
เจ้า
เรื่องโควิด -19 เนาะที่มันกำลังระบาดของเฟส2นะคะก็เลยจะขอนะคะ
เจ้า เจ้าใช่
ขอมอบคือปี้สมนิต
เจ้า
ในนี้ก็จะมีในเรื่องของโควิดคืออะไรอี้เนาะ แล้วก็ก๋านติดต่อ มันติดต่อกั๋นจาใดนะ มีอาก๋านของโรคเป๋นจาใดนะคะ แล้วก็วิธีเฝ้าระวังป้องกันก๋านปฏิบัติตน
อันนี้ถ้า
ค่ะ
เนี่ยมีเบอร์ด้วยนะ
เจ้า และพื้นที่
ถ้าติดรับรองไป
เนาะ ถ้าอาก๋านอยู่ในเกณฑ์ ไปหาหมอเลยเนาะ เจ้า
เบาหวานเนี่ยชอบขนาดอะ
<laughs> จะใดก็ขอฝากปี้สมนิต
เนี่ย เพราะมีเบอร์โทรศัพท์หลายคนนะ เจ้า ป้อหลวงก็มีนี่
เนาะ
ผู้ช่วยมีนี่ แม่บ้านมี
ค่ะ
เนี่ย
ร่วมเฝ้าระวังตวยกั๋นนะเจ้า เอาละ วันนี้เฮาก็คงจะประมาณนี้เนาะ ก๋านดูแล ก๋านบริการหื้อกับตังปี้สมนิตนะคะ ก็คิดว่าจะใดเนาะ ถ้าชอบก็ขอกดไลก์เนาะ ถ้าใช่ก็ขอกดแชร์นะคะ และก็ขอกดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋ก๋านทำงานของ อสม. ก๋านดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ของเฮานะคะ ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกั๋นตลอดไป ตี้สำคัญ บ่เจ็บ บ่จน บ่จากนะเจ้า อยู่ทำงานร่วมกั๋นไปเมินๆ นะเจ้า สวัสดีเจ้า